สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแอลอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมหนูน้อยขยันอ่านเขียนค่ะ ในวันนี้นะคะการอ่านเราจะอ่านในหน้าที่ ยี่สิบแปด เหมือนเดิมนะคะเด็กๆ วันนี้อ่านในบรรทัดที่ เจ็ด แปด และ เก้า นะคะ เป็นการทบทวนสระเช่นเคยค่ะ ในส่วนของการเขียนนะคะ วันนี้เราเขียนกันตัวพยัญชนะตัวสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ นั่นก็คือฮอนกฮูกนะคะฮอนกฮูกมีหน้าตาดังนี้ค่ะ ตึง ฮอนกฮูกออกเสียงฮอนะคะเด็กๆ แล้วในส่วนด้านล่างวันนี้คุณครูแอลให้เด็กๆ ฝึกเขียนชื่อเล่นจำนวน สอง สี่ หก เจ็ด บรรทัดด้วยกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวดูตัวอย่างการเขียนชื่อเล่นจากคลิปวิดีโอที่คุณครูแอลกำลังจะแนะนำได้เลยนะคะ อ่า คุณครูแอลคิดว่าเด็กๆพร้อมแล้วที่จะรับชมคลิปสาธิตนะคะ งั้นไปรับชมคลิปได้เลยค่ะ ปออีปี รออะระ กออากา ปีระกา นออานา ลออิลิ กออากา นาลิกา พออาพา ปอไอไป ฮอเอเฮ พาไปเฮ วอเอเว ลออาลา ทออำทำ เวลาทำ กออำกำ มออือมือ ทออีที กำมือที สออีสี ทอเอาเทา ดออำดำ สีเทาดำ กออำกำ ลอไอไล มออือมือ กำไลมือ ถออือถือ มออะมะ ขอเอือเขือ ถือมะเขือ รอเอือเรือ สออำสำ พอเอาเภา เรือสำเภา ค่ะเด็กๆตัวพยัญชนะต่อไปที่เราจะเขียนกันในวันนี้นะคะ คือฮอนกฮูกนะคะ ฮอนกฮูกให้เด็กๆเขียนเหมือนออ่างก่อนแล้วม้วนหัวขึ้นไปนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ เขียนออ่างก่อนแล้วก็ม้วนหัวขึ้นไปค่ะ ฮอนกฮูกออกเสียงฮอนะคะ หมดบรรทัดแล้วก็ให้เด็กๆขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ พยายามเขียนให้เต็มช่อง อย่าเขียนต่อหัวนะคะ เมื่อหมดบรรทัดเราก็ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ ฮอนกฮูกออกเสียงฮอนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฮอนกฮูกค่ะ ค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนชื่อเล่นของตัวเองนะคะ ในบรรทัดที่เหลือ นะคะ อ่ะ ครูแอลเริ่มเลย นอองอนอง นองไม่โทน้อง มออะมะ ลออิลินะคะ เสร็จแล้วขึ้นบรรทัดใหม่ นอองอนอง นองไม่โทน้อง มออะมะ ลออิลินะคะ เขียนไปเรื่อยๆเลย เป็นการฝึกทบทวนนะคะ พยายามเขียนให้ตรงกับตัว พยัญชนะที่เราเขียนบรรทัดบนนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆจะเขียนหนังสือเรียบร้อยนะคะ เขียนไปก็สะกดไปด้วยได้เลยนะคะ เด็กๆจะได้จำได้นะคะ สองบรรทัดสุดท้ายนะคะ บรรทัดสุดท้ายแล้วนะคะ พยายามเขียนให้ตรงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆอ่านจบแล้วอย่าลืมเตือนให้คุณพ่อคุณแม่เขียนวันที่ให้ด้วยนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เขียนชื่อ เขียนวันที่เสร็จแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะคะ ในส่วนของการเขียนให้ถ่ายภาพหน้าฮอนกฮูกวันนี้แล้วส่งลงในอัลบั้มทักษะการเขียนนะคะ แล้วอย่าลืมแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆทำแล้วถ่ายภาพลงในอัลบั้มส่งงานเทอม สองทับสอง ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ